อ๋อรอ่รเท้ารู้คาตอบกันเลยดีกว่าครับนักเรียนทุกคนถูกสักทีถูกมแม่เออมาคนที่บาจาเนี่ยส่งช่างตัดรองเท้ามาตัดรองเท้านักเรียนให้ถึงบ้านคือแกนกแกคือ พี่สุตามัเลยอหทั้นห้อนนี่กันว่าทไมคิดว่าชงเพราะอะไรพี่บอเปนไอ้ไมานนี้อมครับโลกนี้มัไม่ซับซ้อนเหมือนที่เราคิด่ากาไมคแอสกับผิดแล้วคิดว่ายิดว่าน่า ามาดูคะแนนหน่อยดีกว่านะครับพ right ี่หอยนะครับแล้วก็พี่บอยนะครับนำไปแล้วโค้ดแรกหนึ่งคัะแนนนะครับมาใครอ้อมใส่เป็นเด็กมือรุ่นใหม่ยังไงไม่ใช่นะครับไม่เป็นเรื่องแฟชั่นไร่สิ้นนภครับคือผมผมผูดประกาศได้ไหม ก็ตัวยังไม่สูงมานะแต่ว่าเท้าไป่ละเท้าจะยาวมากเือนครับเลื่อนครัื่อนเราะสมัยนั้นยไม่มีอันนี้นะครับเพราะงั้นรองเท้านัฬยาเนี่ยจะมีแค่ประมาณ41นะครับอาจารนี้ก็41ใหญ่สุดเดี๋ยง42นี่ใหสุดนะครับซึ่งสีดมากโอ้โหนี่เป็นพุกคนมันยองอะไรทไมนี่มันมีแล้วใจก็เีเป็นรอเท้าช้า não dói aí é.